กราบสวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมอีกเช่นเคยครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น Blox Fruits เหมือนเดิมครับ ผมว่าจะทำ quest ของบาโทคือมันทำไม่ได้ครับ คือผมไปดูใน YouTube มาแล้วคือต้องเลเวล 850 ถือว่าเอาไว้ EP หน้าละกันครับ เอาไว้ค่อยมาทำพร้อมกัน แน่นอนครับเหมือนเดิมก่อนที่จะเริ่มต้นฟาร์มก็คือมาสุ่มผลกันก่อนครับ มาดูกันว่าจะได้ผลอะไร นับถอยหลัง 3 2 1 กด ได้ผลระเบิด โอ้โห เกลือ ทำไมมันเกลือจัง ทำไมดวงผมหายไปไหนหมดแล้วเนี่ย หรือว่าดวงจะใช้ไปกับการสุ่มผลพระหมดแล้ว น่าจะนะ ดูท่า โห ดวงหมดแล้ว ทิ้งครับ เก็บไม่ได้ ไปฟาร์มกันต่อดีกว่าครับ ไปรับ quest เลเวล 800 ดีกว่าครับ มาฝั่งนี้เลยครับ คลิปนี้คืออาจจะยังไม่ได้ไปหา fragment เดี๋ยวผมอาจจะไปเล่น อาจจะไปฟาร์ม fragment หลังไมค์ก็ได้ ผมยังหาวิธีไม่ได้ตอนนี้คือยังลงดันไม่ได้ครับ ต้องเลเวลน่าจะ 1,000 นะ น่าจะลงดันได้ เดี๋ยวไว้คิดอีกทีแล้วกันครับ มารับ quest แล้วครับ มาฟาร์มฝั่งนี้เลย มอนฝั่งนี้คือมี skill ผลปีศาจ มาเข้ามา โอ้โห อยู่โคตรไกล มันอยู่ไกลมาก อยู่โคตรไกล อยู่ใกล้ๆกันหน่อยดิ ฟาร์มยากเกิน ฟาร์ม quest นี้แล้วเดี๋ยวผมจะไปรับ quest เดิมดีกว่า อยู่ห่างกันมาก โอ้โห อยู่โคตรห่าง มา มอนพวกนี้อยู่ห่างกันชิบหาย เอาไปซะ Triple Slash กว่าจะได้แต่ละตัวเนาะ แทบตาย เดินไปเดินมารับ quest อีกก็ ตรงนี้คือผมไม่แนะนำนะ ไม่แนะนำให้ฟาร์มคือเสียเวลา ไปฟาร์มที่ quest แรกดีกว่า คือใช้เวลาน้อยกว่าอีก ฟาร์มยาวๆครับ มาเอาไปซะ เหลืออีก2ตัวสุดท้ายมาครับ เอาไปซะ เอาไปซะ มา เอาไปซะ โอเคครับ ฟาร์มกันยาวๆครับ โอเคครับ ท่านผู้ชม ตอนนี้คือผมรับ quest ตีบอสเจเรมี่ได้แล้วครับ คืออยู่ด้านบนนี่เลย มาตามผมมาเลยครับ นี่อยู่ที่บนหินนี้เลย ต้องใช้ทักษะในการปีนละ โอเค โอ้โห กว่าจะปีนได้ ยากเหลือเกิน อย่าเพิ่งหมดนะ โอเคครับ มาถึงแล้ว มาครับ Triple Slash เปิดด้วย แล้วก็เปิดด้วยฮาคิ ตี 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 ชึบ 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 ตี เอาไปซะ เอาซะ เจเรมี่เหรอ ยังไงก็สู้ข้าไม่ได้หรอก Triple Slash เอาไปซะ โอเคครับ ชนะแบบ easy ฟาร์มกันยาวๆครับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้คือผมสามารถเปลี่ยนที่รับ quest ฟาร์มได้แล้วครับ คือตอนนี้คือกำลังเดินทางไปอยู่ครับ คือนั่งฟาร์มนานมากโคตรเมื่อยเลย แบบปวดหลังสุดๆ อยู่ที่เกาะต้นไม้เลยครับ ที่ฟาร์มใหม่ของเรา นะครับ ตามผมมาเลย โคตรช้ามาก ช้ามาก เดินช้าสุดๆ โอ้โห ช้า ช้าชิบหายเลย โคตรช้าครับ ยาวๆครับ มายาวๆ ยาวๆ ใกล้ถึงแล้ว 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 เหลืออีก 100 เมตร มา ใกล้ถึงแล้ว มาถึงแล้วครับ มาถึงแล้ว มาถึงแล้ว รับ quest ใหม่กันดีกว่าครับ quest ใหม่น่าจะฝั่งนี้นะ โอเคครับ quest ใหม่ฝั่งนี้ เลเวล 875 ใช่ ถูก มาครับ รับ quest ใหม่ ต้องลากเข้าหากัน อยู่ห่างกันมาก มอนอยู่แบบห่างกันสุดๆ มาเจอ Triple Slash หน่อย โอ้โห ไม่โดน ตัวนี้ไม่โดน เอาไปซะ ไหนล่ะ อยู่ฝั่งไหนอีก น่าจะฝั่งนี้นะ หรือเปล่าวะ ฝั่งนี้เลเวล 900 สรุปแล้วคือผมต้องฟาร์มวนไปวนมาใช่ไหมตรงนี้ โอ้โห ยากเลยทีนี้ ยากเลยทีนี้ ฟาร์มยากขึ้นเลย ก็ถือว่าฟาร์มยาวๆไปครับ มา โอ้โห ใช้เวลานานแน่ Triple Slash ไม่โดน เอาไปซะ เอาไปซะ มาสุดท้ายเอาไปซะ โอเคครับ ฟาร์มกันยาวๆครับ โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้คือผมเลเวล 900 แล้วครับ คือผมฟาร์มถึงเลเวล 900 แล้วครับ คือ EP นี้คือขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับ